สวัสดีครับ วันนี้นะครับ อยู่กับผมนะครับ คนขุนเขาอีกตามเคยนะครับ
ว่า
แหมไม่ได้เจอกันนานในแนวอย่างนี้นะครับ วันนี้มี FC คนหนึ่ง ขึ้นมาหาผมนะครับที่บ้านแล้วก็ แหมรู้เลยนะว่า FC สายเนี่ยชอบอะไรใช่ไหม <laughs> สายเนี่ยไม่ค่อยจะเจอบ่อยที่มาหานะแต่ก็นานๆก็มาที ให้ผมหาสมุนไพรนะครับ สำหรับท่านชายนะครับคือสายดบๆนั่นแหละครับ แหมสายนี้นี่คือแน่รู้เลยว่าชอบใช่ไหมล่ะสายนี้นี่คือ แหม ต้องเอาไปดองนะฮะไม่แนะนำต้มนะฮะ เอาไปดองกับน้ำเปลี่ยนนิสัยนะรู้เลยว่าเป็นน้ำอะไรน้ำใสๆอ่ะน้ำใสๆดีกรีเยอะๆนะ แล้วก็ดื่มเช้าเป๊กเย็นเป๊กนะไม่ใช่แบบดื่มลวดลวดลวดโอ้โหน็อก โดไม่รู้ล้มกลายเป็นล้มไม่รู้โดเลยล่ะ อ่ะไป ตามผมไปดูนะมันอยู่ในป่านี่แหละ แต่อยู่ค่อนข้างไกล อยู่ค่อนข้างไกลเฉยๆ แหมเดินตามยากซะด้วยในทาง เมื่อก่อนนะมันมีเยอะนะ แต่ผมก็จาก เส้นทางเนี่ยไปหลายปี เส้นทางก็ไม่ใช่มาจากทางเก่าเนาะมันมา จากทางไหนก็ไม่รู้ ผมก็ต้องเดินเลาะมานะ บางทีนี่ชาวบ้านเขาก็ไม่รู้ว่าเป็นสมุนไพรเขาก็ตัดก็มี แล้ว ต้องเดินค่อยๆเดินไปหาเอาเพราะว่ามันเป็นเถาวัลย์เนาะ เถาวัลย์มันก็จะหา ดูค่อนข้างยากหน่อยหนึ่งเนาะบางทีต้นมัน อาจจะใหญ่ละ บางทีต้นมันก็ไม่สมบูรณ์ก็ไม่ต้องไม่อยากตัดไปด้วยครับ อ่ะตามไปแล้วกัน ฮันแน่ฮันแน่แม่ ชันซะด้วยสิโห ฮันแน่ เมื่อก่อนเนี่ยแถวนี้นี่มีนะ เคยเห็นนะ ทำไมเดี๋ยวนี้นี่ มัน หายากหาเย็นแล้วกันนี่ โอ้เขาทำท่อน้ำมา ตรงนี้อีกโอ้ย เดินเข้าไป นี่ว่านสาวหลงนี่ เนี่ยว่านสาวหลง เห็นไหมข้างล่างเป็นขน ข้างบนอ่ะเรียบเรียบ ว่านสาวหลงเพียบเลยนี่เป็นสูตรสมุนไพรอบตัวนะ ว่านสาวหลง อู้เจอแล้วต้นหนึ่ง นี่ไงต้นนี้ไง เนี่ยต้นเนี้ยเป็นต้นหนึ่งนะ ที่อยู่ในสูตรอ๋อ ต้นนี้เล็กมากเลย ไม่เจอต้นใหญ่ๆเนาะ ถ้าเจอต้นใหญ่ๆแล้วโอ้มีไอ้เดี๋ยวนี้เนี่ยมี หน่อไม้โผล่ตรงนี้ด้วยโอ้น่าจะมีหนอนรถด่วนเนาะ ไม่มีโอ้เจอละเจอต้นใหญ่ เห็นไหมต้นนี้นะต้นนี้ก็ใช่อะต้นนี้ใช่แล้วก็ บังเอิญ ผมเจอต้นใหญ่อยู่นี่ไงเนี่ย ต้นเนี้ยตัดได้เดี๋ยวมันก็งอกมาใหม่ โอ้ยมันชันเกิน มันชันมากเลย ต้นนี้แหละ เดี๋ยวผม ตัด ใกล้ๆข้างล่างเนาะเหมือนจะมีคนเคยมาตัดนะเนี่ย เดี๋ยวผมตัดแค่นี้นะให้ข้างล่างเนี่ย รอมันงอกออกมาใหม่ แล้วเอาไปใช้ ผมไม่รู้มันชื่ออะไรนะบอกตรงไม่รู้ชื่อ ขนาด ชื่อบ้านผมผมก็ยังไม่รู้เลยนะ ชื่อบ้านผมผมก็ไม่รู้ นี่มันชันนะขอโทษนะมันชัน ผมเดินไม่ค่อยได้มันชัน ชันเนาะ ชันมากเลย มันเพื่อ FC อ่ะผมก็ ทำเพื่อ FC นะ ขอตั้งกล้องก่อนเนาะ ไม่อยากทำลายต้นใหญ่เนาะ แล้วก็ นี่เอาไปใช้ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดนะ ทรัพยากรนี่ เราใช้แค่ถึงตรงนี้ ท่านผู้ชมลองดมดูครับนี่เพื่อนๆในโซเชียลลองดมดูนะมันจะหอม มันจะมีรสหอมแบบ เนี่ยลองดมดูนะหอมมากเลยเนี่ยดม มีกลิ่นหอม หอมมากผมชอบมากเลยเนี่ยดูนะ โอ้หอมแบบสดชื่นอ่ะดม เนี่ย หอมมากเลยนี่ดม ได้กลิ่นไหมครับ เอาลืมไปไม่ใช่รุ่นที่มีกลิ่น ไปต่อ หรืออีก 2-3 เถา 2-3 ชนิด อู้ ฝนเพิ่งตกผ่านไปเนาะยุงเยอะมากเลย ยุงเยอะยังไม่พอลื่นอีกชัน ลื่นแล้วก็ชันชันแล้วก็ลื่น ไป ไป โอ้โหมีแต่เศษขยะ นี่เจอต้นที่สองแล้วนะ ต้นที่สองนี่ ไม่รู้ภาษากลางเรียกว่าอะไร แต่แถวแถวบ้านนี่ พวกผมเรียกว่าต้นห่อสะพายควาย นะต้นนี้ เนี่ยต้นที่ผมกำลังเคาะอยู่เนี่ย เป็นหนามนะ ลักษณะเป็นหนาม หรือภาษาบ้านผมก็ต้นอะไรเถาขี้มูกนี่เอง คือเมล็ดของมันอ่ะเวลาสุกมันจะกลายเป็นสี เหลืองเนาะสีเหลืองแล้วก็ เนี่ยต้นเมื่อกี้ที่ผมตัดเนี่ยเห็นไหม ต้นเนี้ยที่ผมตัดมากับไอ้เถาเนี่ยคือต้นเดียวกันนะเนี่ย เถาเนี่ยยาวมากเลยเนี่ย แต่ผมไม่ตัดนะผมได้ละพอปริมาณเอาแค่นิดเดียวเนี่ย ลักษณะของใบก็อย่างที่เห็นนี่นะ ใบ ก็อย่างที่เห็น เนี่ย ใบก็อย่างที่เห็นเป็นใบเล็กๆแต่ตอนนี้ผมตัดต้นนี้ก่อน นี่ มันมีเยอะครับไม่ต้องกลัวมันจะหมดป่าแล้วผมไม่ได้ขุดรากครับผมตัดแค่ให้พอไปทำยาครับ ใหม่ขึ้นมาครับ ลักษณะต้นเป็นอย่างนี้ นี่นะ เนี่ยผมใช้อยู่แค่นี้ครับ แค่นี้แล้วก็ปล่อยตรงนี้ให้มันงอก เดี๋ยวมันก็งอกขึ้นมาใหม่นะ ที่จริงอ่ะไอ้ตรงนี้อีก 3-4 วันผมก็รอให้มันแห้งหน่อยเนี่ยผมอาจจะมาเอาเพิ่มอีกก็ได้ มันจะได้ใช้ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดเนาะ เก็บไว้เฉพาะไอ้ ข้างบนนี่ก็พอนะ ได้มา2เถาละเมื่อกี้ขุดได้อีก2เถาละเหลืออีกชนิดหนึ่ง อีกชนิดหนึ่งนี่หาค่อนข้างยากเลย แล้วก็เหลือไอ้เมล็ดสมแดงอีกชนิดหนึ่งนะ เดี๋ยวเมล็ดสมแดงนี่ผมแค่ขับรถออกไปข้างบนนู่นก็มีละเดี๋ยวมีคนปลูกผมขอเขาหมดเรียบร้อยละ เดี๋ยวเก็บมีดก่อนเด้อ โอ้ชันมากเลยที่เดินมานี่โอ้นู่น เดินมาจากทางนู้น เห็นทางนู้นอ่ะชันนะชันมากเลย เดี๋ยวไปต่ออีก เนี่ยล้มเนี่ยลื่นมากเลยเนี่ยโอ้ อันนี้นะ นี่คือเดี๋ยวผมปิดแฟลกก่อนเด้อ เนี่ย พญาเสือโคร่งนะผมตัดมาท่อนหนึ่ง อันนี้ก็เก็บไว้ นี่เก็บไว้ เก็บไว้เดี๋ยวได้ดองอีก แล้วต่อไปก็ท่อนนี้ ห่อสะพายควาย ใส่เข้าไป อันนี้ไม่รู้จักชื่อนะคืออันที่ผมไม่รู้จักชื่อ สับเข้าไป รู้ว่าเป็นสมุนไพร ใส่เข้าไป ยาดี อันนี้ต้น อันนี้ต้นขมิ้นเครือ นี่ต้นใส่เข้าไป เต็มละเฮ้ยต้นขมิ้นเครือ แล้วอันนี้ขมิ้นต้น อันนี้ขมิ้นเครือใส่เข้าไป เมล็ดโสม เมล็ดโสมเนี่ยเป็นเมล็ดที่แหม ผมนี่ไม่อยากให้มันเกิดดราม่าเลยเห็น หลายคลิปที่เขาทำออกมาแล้วเขาบอกว่า กินแล้วมันจะเสียชีวิต กินแล้วจะเสียชีวิตเสียชีวิตบ้าอะไรครับโอ้ตระกูลผมกินมายันตั้งแต่รุ่นโคตรนู่นครับ ไม่มีเสียชีวิต ไม่มีอะไรเลย แข็งแรงดีด้วยนะครับเม็ดเนี่ยผมจะกินให้ดูสดๆเลยนี่ บี้ให้มันแตกหยด บี้แตกหยด ขอโทษนะ กินได้ไอ้ที่ห้ามเคี้ยวคือเมล็ดแกนในนี่อันเนี้ย มีพิษนี่แกนในเนี่ยมีพิษนี่ ลองเคี้ยวดูสิกินข้าวไม่ได้เป็น 5-6 วันนั่นแหละ ได้แล้วนี่เริ่มเปลี่ยนสีแล้ว <coughs> ดูดองได้2 ชั่วโมงเป็นสีแดงเลย เห็นไหม ชิมดูก่อนเลย หวานได้ใจ เฮ้ยเห็นไหมดองแค่แป๊บเดียวแดงเลย FC FC <laughs> FC ใช่ไหมป๋า จัดเลยเป็นไง อร่อยใช่ไหมโอ้ หวานจิ๊บ <laughs> หวานจิ๊บ ผมกินแล้วนะ
เข้ากล้องกันหมดไหมเนี่ย นั่งเห็นเข้าไหม
เดี๋ยวนะ
เบา
เข้า
ที่ นึกว่าเข้าคนเดียวนั่นเลยเอา
กล้องเลนส์วายไงมันนี่นู่นเลยอะ
เออเหมือนไอ้รถนี่มากเนาะ
ป๋าผมกินแก้วนี้ผมพอแล้วเด้อ มันยังไม่กินข้าว แล้วป๋าก็กินคนเดียว
นู่นมากินบ่
จริง ไม่กินข้าวไม่กิน
สักบอกว่า
ถ้ากินข้าวแล้วค่อยกินใช่ไหม งั้นเดี๋ยวกินข้าวก่อนค่อยมาต่อเนาะ
กินได้
จะอร่อยอะไรละ ข้าวเราก็แซ่บแล้ว ผมนั่งกินคนเดียวดีกว่า
ถ้าไม่กินข้าว
กินข้าวแต่ก็ไปกินแล้วเรา
เออถ้าไม่กินข้าวกิน
แซ่บแล้ว
เอาป๋า หวานจิ๊บ
นั่งกินคนเดียว
นั่งกินคน